I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore.
ครับตอนนี้นะฮะอยู่ที่บูธโตโยต้าในงาน Big Motor Sale เดี๋ยวจะดูรถคันใหม่นะครับของ Toyota ที่เพิ่งเปิดตัวก็คือ Toyota Sienta นะครับ หลายๆคนก็ยังไม่ได้เห็นนะฮะยังไม่มีรถให้ทดลองขับด้วย ต้องรออีกสักพักเพราะว่ารถคันนี้นะครับประกอบจากโรงงานของ Toyota ที่อินโดนีเซียนะครับสำหรับ Toyota Sienta นะฮะมี สอง รุ่นก็คือรุ่น G ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น นะฮะแล้วก็ตัวรุ่น V ที่เป็นตัวท็อปเนี่ยก็คือ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน ตัวรถเนี่ย แปดแสนสองหมื่น บวกกับชุดแต่งอีก สี่หมื่น มีรถเข้ามาโชว์ใช่ไหมเป็นรถนำเข้าจากอินโดนีเซียก็รถอาจยังน้อยอยู่ แต่คนเนี่ยลุมเยอะมากๆนะฮะ ใครชอบเนี่ยบอกรีบมาดูนะฮะถ้าจะจองวันนี้ไม่รู้จะรอรถนานแค่ไหนนะครับเพราะว่า เบื้องต้นเนี่ยรถล็อตแรกๆก็จะเข้ามาประมาณต้นไตรมาสสี่นะครับ กระแสดีมากๆสำหรับ Toyota Sienta ไฟหรี่ขาวๆวิ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็โคมโปรเจคเตอร์เลนส์ของเขาหลอดเป็นสีส้มนะฮะ แต่ถ้าตัวท็อปเนี่ยเป็นสีขาว ตัวนี้ก็เป็นไฟหรี่นะครับ แก๊กหนึ่งเนี่ยจะเป็นหลอดหลอดแรกนะครับ อันนี้โคมใหญ่ แต่เป็นสีส้มนะฮะ แต่ fog lamp เนี่ยมีให้เหมือนกัน ผมก็ลองนั่งนะฮะในส่วนของผู้โดยสารด้านหน้านะ ที่วางแขนเขาก็มีหุ้มผ้าไว้นะครับ ก็เปิดปิดพัดลมด้านหลังได้ มี traction control นะครับ ไม่มี push start เนี่ย แต่ตัวท็อปมีนี่เขาปิดไว้ ก็สะดวกสบายทันสมัย ชุดแต่งนิดหน่อยฝาครอบเงี้ยรายละเอียดนะครับ ที่ขาดไม่ได้ power outlet นะฮะ เดี๋ยวนี้ใช่ไหมเราต้องเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนต่างๆ ตัวนี้ก็ ฟังเพลงนะ ยู เอส บี port อยู่นี่ ฟังเพลงจากมือถือหรืออาจจะ จ่ายไฟเข้าสมาร์ทโฟนด้วยนะครับ ชาร์จแบต ช่องใส่ ดี วี ดี ถุงลมนิรภัย คู่หน้านะครับสำหรับ ตัว เจ็ดแสนห้าหมื่น ก็มีนะครับ ตัวท็อปก็ต้องมีอยู่แล้ว แปดแสนสองหมื่น ถือว่าครบเหมือนกันนะฮะเบาะผ้าก็ดูแลรักษาง่าย เย็นเย็นนุ่มนะฮะ น้ำหยดก็รีบเช็ดนะครับ ใช้งานได้ เพราะว่าตัวท็อปนู่นแหละถึงจะได้หุ้มหนังนะครับ ให้มาเยอะเหมือนกันนี่ประตูเปิดปิดไฟฟ้าฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยเปิดแล้วเป็นไฟฟ้า เปิดข้างเดียว แต่ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยเปิดไฟฟ้าสองข้างเลย อันนี้ก็ให้มาข้างเดียว ก็เพียงพอเรา รถพวงมาลัยขวาวิ่งเลนซ้ายอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่เราก็ลงประตูรถกันฝั่งนู้นนะฮะสำหรับผู้โดยสารลงฝั่งนี้เดี๋ยว พวกก็มาสอยใช่ไหม ก็ไฟฟ้าข้างเดียวก็โอเค สำหรับคนที่มองหาแต่พวงมาลัยเขาไม่เป็น multifunction นะฮะสำหรับตัวเริ่มต้น เจ็ดแสนห้าหมื่น แต่สเปคเครื่องยนต์เกียร์ตัวเดียวกันหมด ตัวเดียวกับ Vios Gen นี้นะครับ ที่เป็น Dual วี วี ที ไอ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ แล้วก็เกียร์เป็น ซี วี ที แล้วด้วย เดี๋ยวไปลองนั่งเบาะนั่งแถวสอง ฝั่งนู้นเนี่ยเขาจะเป็นไฟฟ้าไปลองเปิดข้างนู้นดิ อ่า นี่เป็น Eco Sticker ก็เคลมไว้ที่ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ฝั่งนี้เป็นไฟฟ้า เวลาปิดนะครับ เป็นเปิดปิดไฟฟ้าด้านเดียวนะฮะสำหรับตัว เจ็ดแสนห้าหมื่น เบาะเลื่อนได้ด้วยนะฮะเพื่อเพิ่ม legroom ให้กับคนข้างหลังนะครับเนี่ย เบาะหนานุ่มก้าวขึ้นง่ายขึ้นลงง่าย อันนี้จอใส่ iPad นี่เป็นของแต่ง เขามาแต่งให้ดูน่ารักดี แอร์นี่แอร์ด้านหลังนะฮะดูดมาเพิ่มความแรงของพัดลมได้ นะครับ ไฟส่องสว่างห้องโดยสารมีครบ นี่พับวิธีพับเบาะปึ้งทีเดียว ก็ก้าวเข้าไปนั่ง นี่ แล้วถ้าเกิดติดติดเนี่ยก็ให้คนข้างหน้า เลื่อนไปอีก
Oh, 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 oh. I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares to
น่าใช้น่าใช้เดี๋ยวเราไปดูเนื้องานตัวท็อปกันครับ
try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep on going till your life is overflowing, yeah. I do a dance, do a dance of victory, 'cause now I'm living good, no, I'm not living like I used to be.
นี่เป็นตัวท็อปนะฮะตัวก็คือได้ประตูสไลด์สองฝั่ง ถ้าอยากลงทุนก็ได้ นะครับแล้วแต่ท่าน เราไปเที่ยวใช่ไหมขึ้นลงง่าย แต่ออโต้เฉพาะฝั่งซ้ายอ่ะอย่างที่ผมบอกมันก็ใช้ได้เพราะเราขับรถพวงมาลัยขวาอยู่แล้วอ่ามีพวงมาลัย multifunction นะครับ มีปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะฮะ trip meter ต่างๆดูค่าหน้าปัดมีจอแสดงผลด้วยเดี๋ยวก็จะมีสว่างขึ้นมาใช่ไหมตอนนี้เราเห็นแต่เข็มก็จะสวยกว่าทางนู้นจอก็สวยกว่า มี cool box ด้วยนะครับมีเป็น แช่เย็นนะฮะ เครื่องดื่มกระป๋องใส่ไว้ เดี๋ยวบางทีซื้อของเนาะ ต้องการความเย็นใส่เข้าไปนะครับ ก็เปิดนี่ แอร์ใส่ตรงนี้ นี่ แอร์แบ็กอยู่นู่น เหมือนกันนะครับ เนี่ยประตูบอกว่าออโต้ซ้ายขวา อันนี้ฝั่งซ้ายนี่ฝั่งขวา นี่ผมกดเนี่ยเปิดแล้ว แล้วเดี๋ยวผมสั่งปิด ก็สั่งปิดที่นี่เลยสมมติ
I'm on top of the world, now I'm living.
ครับ ก็กรณีที่ท่านอาจจะกำลังจะลงจากรถ มีคนเผลอมาดึงมือจับหรือคนขับเขาไม่เห็นเขากดปิดประตูเนี่ย ท่านก้าวขาลงมาใช่ไหม มันจะไม่หนีบ มันจะหยุด แล้วก็น้ำหนักของมันเนี่ยไม่ทันได้เจ็บนะ การทำงานของเซ็นเซอร์มันรวดเร็วนะฮะ
I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting
ก็ สำหรับตัวสไลด์ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยนี่ชุดโคมไฟหน้า มีไฟ ดี อาร์ แอล นะครับ เป็นเส้นสวยงามแบบนี้นะฮะ แต่ตัว เจ็ดแสนห้าหมื่น ไม่มีนะ ตัว เจ็ดแสนห้าหมื่น ก็ได้โคมโปรเจคเตอร์เลนส์เหมือนกันนะฮะ ก็ดูสวยดูหรูเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะมีไฟ ดี อาร์ แอล มาให้ด้วยเป็นไฟหรี่นะครับ เดี๋ยวมาดูการจัดวางห้องเครื่องยนต์นะครับ เหล็กค้ำแบบสั้นนะครับ อยู่นี่ด้านขวาเนี่ยครับ เครื่องยนต์เนี่ย พอมันเป็นรถสไตล์ เอ็ม พี วี แล้วเนี่ย หน้ามันก็จะสั้นๆ ใช่ไหมคล้ายรถตู้ เครื่องยนต์ก็จะเข้าไปนิดนึงนะฮะ แต่เครื่องตัวนี้ก็เป็น Dual วี วี ที ไอ แล้วนะฮะ เดินเรียบประหยัดน้ำมันนะครับ แรง
Get excited about good times and good living.
นะฮะ
Come on, shout it out. Hey, take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, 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 oh,
เนื้องานเบาะหุ้มหนังนะครับ คุณภาพก็โอเคนะฮะ เนี่ยก็มีลวดลายนะครับ เป็นผ้าสำหรับวางแขน เกียร์เป็นเกียร์ Type นะฮะ แล้วก็มีนี่ครับ Engine Start Stop มีปุ่ม Push Start ด้วย ก็คุ้มนะ เบาะนั่งหนานุ่ม ก้าวขึ้นไปนั่งสิ ฮึบ อันนี้หุ้มหนังละ หนังคุณภาพก็โอเคสำหรับ แล้วก็คุณก็เอนได้ เบาะแยกกันสองฝั่ง แต่จะไม่มีที่วางแขนให้นะ แขนนะ โอ้ นี่ครับ มีจอด้วย เดินทางใช่ไหม ก็จะได้ entertainment ในรถนะครับ ดูหนังฟังเพลง ก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะ ที่น่าใช้นะครับ พับเบาะไป ถ้าเราพับทั้งแถวสามแถวสองเนี่ย ก็โหลดของชิ้นใหญ่ๆเข้าไปได้อีก นะฮะนี่คือการพับเบาะนะฮะของ Toyota Sienta นะครับนี่ดึงสลักตัวนี้ ดึงขึ้นก็พับลงไป ดึงเชือกทีหนึ่ง เบาะของ Sienta นะครับ เบาะแถวสามพับลงไปนี่ลาบถึงนู่นเลยเราได้อะไรถ้าเราพับแค่นี้มันก็ได้ความสูงแค่นี้ที่ได้คือความสูงนะครับ มิติในการวางของมันสูงมากๆนะฮะแล้วเบาะ เอ่อถ้าคุณเอาเบาะแถวสองพับขึ้นอีกนะคุณก็วางของยาว แต่แล้วคุณก็เอาลงมาใช่ไหม คุณก็ยังโดยสารกันได้เบาะสองแถวเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่ได้ก็คือพื้นที่วางสัมภาระ ที่เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าเบาะแถวสามเนี่ย มันมาซ่อนอยู่ใต้เบาะแถวสองตัวนี้ครับแล้วถ้าพับทั้งหมดนะฮะนอกจากระยะที่ได้แล้วนะครับได้ความสูงอีกจะสามารถใส่จักรยานเนี่ยอย่างถ้าเป็นพวกเสือหมอบเนี่ยคันใหญ่ๆเนี่ยได้ถึงสองสามคันสบายๆนะก็เดี๋ยวนี้ฮิตกันใช่ไหมไปปั่นจักรยานนะครับต้องการรถในรถยนต์สำหรับเก็บจักรยานคันแพงๆแล้วก็โหลดอุปกรณ์ผมว่าเป็นรถที่ใช้ออกทริปนะฮะทำ activity ที่เป็น outdoor เนี่ย เป็นจักรยานหรือเป็นอะไรต่างๆเนี่ย work เลยทีเดียวนะ ครับ
Go on a try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep 'em going till your life is overflowing, yeah. I do a dance, do a dance of victory, 'cause now I'm living good, no, I'm not living like I used to be. Not talking about things, talking about my mind. Now I'm free from the words that
นี่มีกล้องกะระยะอยู่นี่นะครับรถห้าประตูมีแบบนี้ก็จะดีช่วยขณะถอยจอด ไฟตัว ก็จะหรูยิ่งขึ้นนะฮะของตัว เจ็ดแสนห้าหมื่น เขาจะขาวๆไปทั้งหมดใช่ไหมแต่ตัวนี้เขาจะมี เนี่ย มากกว่า
Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, hey, oh, I'm feeling fine.
เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจนะครับมางานบิ๊กเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะว่าคันนี้เพิ่งเปิดตัวในเมืองไทยไม่นานนะฮะแล้วก็กว่ารถจะลงโชว์รูมนะครับให้คนทั่วไปได้ไปลองนั่งลองจับเนี่ยหรือลองขับเนี่ยก็ต้องมีไตรมาสสี่นะครับก็มางานบิ๊กไม่ควรพลาดรถคันนี้ครับ